จะได้เหรอจะได้เหรอเต้ เงินแสนจะได้เหรอถ้าได้ทำอะไรก่อนแสนน่ะตีลี เฮ้ยพูดก่อนดิ
ออกโอสิ
ได้ ทำโอได้ไงบอกเราจะออกโอไง
ได้เงินแสนทำโอนไปอ่ะ
ออกโอไปไหนก่อนซื้อเนื้อย่าง
ทำไม่ได้อะไรอ่ะไม่เลี้ยงเลี้ยงทำไมอ่ะไม่มีใครได้อะไรผมอยู่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ให้ลูกให้ลูก้ซื้อเนื้อย่างเลย
โอ เลี้ยงได้ยากทำไมล่ะเวลาพิจารณาเงินเดือนเขาบอกว่าอะไรนะป่วยโควิดโธ่
บอก กลับไปกินเนื้อย่างกับลูก
ปรับตำแหน่งตำแหน่งนี้มีการบอกว่าโควิดด้วยนะ
เออ
พอผมได้ตังโควิดแล้วบอกจะเลี้ยงได้ยากเออไม่เอาแล้ว
กลับบ้านก่อนเลยครั้งแรกเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์กลับบ้านก่อนเลย
ป่วยก็ไม่ป่วยด้วย โอ้เสาร์อาทิตย์กลับบ้าน
ไปหาเมียก่อน
ก็ต้องอย่างนั้นเลยพี่วะ
กินเนื้อย่างกินเนื้อย่างกับลูก
ของนั้นมันของตายอยู่แล้วพี่
ซื้อซื้อน้ำเลี้ยงเปล่าซื้อน้ำเลี้ยงเปล่า
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงใครไปทำงานเลย
ไม่เลี้ยง โอ้ใจร้ายมากเลยได้แสนนึงไม่เลี้ยงน้ำเหรอ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงตังค์ผมไม่ได้ตังค์คนอื่นเขา
โอ้ โหดอะโหดเกิน
ไม่เลี้ยงใครทั้งนั้น
โคตรโหดอะ จบครับ เต้ยังมีความหวังนะครับ
เวลา
ว่าจะได้อยู่
เวลาพิจารณา
อืมยังไม่จบ
โบนัสโบนัสเขายังเอาวันลาบอกว่าป่วยโควิดมาเลยเนี่ย
เออ เออ
โอ้แล้วพอผมได้ตังค์โควิดแล้วจะบอกว่าให้ผมเลี้ยงทำไมอ่ะไม่เกี่ยวเลย
เดี๋ยวโปรดติดตาม อี พี ต่อไปนะครับชีวิตตาเต้ครับตามติดชีวิตตาเต้ วันนี้ขอจบไปเลยครับ อาลำลาท่านผู้ชมนะ เต้ เต้เดฟดำนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวจะได้